นี่ก็คือขนมที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ตลาดใกล้ๆโรงพยาบาลสิริหะนะคะ ตลาดวังหลังนะคะ อยากซื้อขนมกิน รู้แล้วอยากกินอะไร แต่ว่าไม่รู้จะมีไหม ที่นี่มีขนมแล้วก็อาหารเยอะมาก อยากกินทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะ ถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอขนมนี้เรียกว่าอะไรคะ อะไรคะ
เมี่ยงคำ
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 อ่า มีอะไรคะ มี
Ginger
ginger แล้วก็
Shallot
แครอท
Lemon
เลมอน
Coconut
อ่า
ชุดใหญ่ร้อยห้าสิบค่ะ ชุดเล็กหกสิบค่ะ sweet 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 sauce ค่ะ
อันนี้อะไรคะ sweet sauce ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
น้ำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม อ่า ขอบคุณค่ะ อืม อร่อยมาก หนึ่งถุงเท่าไหร่คะ แบบนี้
แบบนี้จะเป็นร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ แล้วก็อันนี้
หกสิบ
หกสิบโอเคค่ะ เอาเป็นหกสิบนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เจออันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเมี่ยงคำนะคะ จะทำเองนะคะ ใส่ถั่วลิสง ใส่กุ้งนะคะ มะพร้าว แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ อร่อยมาก